ตื่นได้แล้วค่ะ ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาพร้อมไออุ่น กับเธอทุกวัน เรามีเรื่องราวที่ดีเตรียมให้เธอ เสมอในยามเช้า พาเธอก้าวไปเคียงข้างกัน พร้อมให้เธอทุกๆอย่างให้เธอก้าวพร้อมโลกให้เธอ พร้อมห่วงใยทุกๆวัน นำพามาให้เธอ ผู้หญิงถึงผู้หญิง
อ่ะมาถึงปากก่อน
ค่ะ
ก่อนอื่นเราต้องรู้ว่าสาเหตุกลิ่นปากเนี่ยมาจากไหน สาเหตุกลิ่นปากปากเนี่ยนะคะมันมาจากฟันมาจากเหงือกมาจากฟันผุมาจากเหงือกอักเสบ
ค่ะ อ่า
รวมถึงเรื่องของอาหารการกินด้วยปัญหาเกี่ยวกับโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคระบบทางเดินหายใจ
ค่ะค่ะ
โรคเหงือกโรคฟัน ทีนี้สามารถแก้ไขได้โดยการแปรงฟันให้ถูกวิธี
อืม
ค่ะ
ดูไปตามภาพแล้วจะเล่าให้ฟังนะคะ ก็คือเลือกแปรงสีฟันที่มีขนแปรงนิ่ม บีบยาสีฟันประมาณหนึ่งในสามอย่างที่แม่เคยบอก โดยแปรงฟันที่ถูกก็คือวางแปรงให้ขนแปรงเนี่ยอยู่ที่คอฟัน
อ่า
จากนั้นก็ถูไปมาซ้ายขวาแล้วก็ปัดลงในกรณีที่แปรงฟันบน
อืม
ปัดขึ้นในกรณีที่แปรงฟันล่าง ทั้งด้านในด้านนอกก็ทำด้วยกันเลย และที่สำคัญคืออย่าลืมแปรงลิ้น แปรงลิ้นร่วมด้วยเพราะลิ้นอาจจะมีเศษอาหารติดอยู่ก็เลยเป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นปากได้ค่ะ
อืม
ส่วนน้ำยาบ้วนปากเป็นองค์ประกอบที่สามารถช่วยทำความสะอาดช่องปากได้ เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเรื่องเหงือกอักเสบรุนแรง ถ้ามีการแปรงฟันถูกวิธีอาจไม่ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากจ้ะ
อ่านะคะ
นี่ฟันนะ
ตื่นได้แล้วค่ะ
ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาพร้อมไออุ่น กับเธอทุกวัน เรามีเรื่องราวที่ดีเตรียมให้เธอ เสมอในยามเช้า พาเธอก้าวไปเคียงข้างกัน พร้อมให้เธอทุกๆอย่างให้เธอก้าวพร้อมโลกให้เธอ พร้อมห่วงใยทุกๆวัน นำพามาให้เธอ ผู้หญิงถึงผู้หญิง